ครับ
เพลงมา
เดี๋ยว เอา
ไม่เป็นไร
ทำไม
ได้เลยได้เลย เกิดมาพารดาจุฬาทุกแหล่ง มาร่วมแรงร่วมรักและสามัคคี อาวุโสเทิดไว้ น้ำใจระเบียบเรานี้ พร้อมประเพณีเสริมให้มีแต่วัฒนา สีชมพูเชิดชูไว้คู่แดนไทย แสงยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในวิทยา น้องพี่เราล้วนยิ้มแย้ม พักแจ่มหฤหันษา ยึดมั่นอุดมการณ์มาเพื่อพ้องประชาชาติไทยทั้งมวล
ทั่วราชอาณาจักรนี้เราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน
ชาวจุฬาจึงควรรู้ค่าแห่งเกียรติภูมิจุฬา พร้อมกันอภิรักษ์ พิทักษ์ให้อยู่คู่ฟ้า วุฒิศักดิ์จุฬาวัฒนาอยู่นิจนิรันดร์ สีชมพูเชิดชูไว้คู่แดนไทย แสงยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในวิทยา น้องพี่เราล้วนยิ้มแย้ม พักแจ่มหฤหันษา
ยึดมั่นอุดมการณ์มาเพื่อพ้องประชาชาติไทยทั้งมวล
ทั่วราชอาณาจักร
นี้เราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน
ชาวจุฬาจึงควรรู้ค่าแห่งเกียรติภูมิจุฬา พร้อมกันอภิรักษ์ พิทักษ์ให้อยู่คู่ฟ้า
วุฒิศักดิ์จุฬาวัฒนาอยู่นิจนิรันดร์
โอเคครับ